วัดปรางนะคะ ก็อยู่ปัวแหละ อยู่ใกล้ๆกันเลย นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าขวาลงไปนั่น นิดนึงไม่ไกลก็เจอวัดเมื่อกี้วัดที่เราไป วัดอะไรนะ วัดต้นแหลงฮะ ต้นดิกเดียม ต้นดิกเดียมมันแบบว่า ถ้าเราไป ลูบๆต้นเขาแล้วมันจะแบบขยับขยับอะ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะจักจี้อยู่ไหมอะ ไม่จักจี้แล้ว <laughs> นี่ต้นนี้ เขาไม่ดิ้นน่ะ ลองมาดูนะ ใครทำอะไรดิ้น ถ้าเข้าทางนี้ก็จะเขียนว่านี่โรงเรียนวัดปราง วิธีมาก็อยู่ในปัวนะ <laughs> ก็ เปิด GPS มาเลย ง่ายดี <laughs> ห่างจากในตัวเมืองน่าจะประมาณ 60 น่าจะประมาณ 60 กิโล 60 กว่ากิโล ประมาณนั้นค่ะ มาลอง สะกิดต้นดิกเดียมดูนะ <laughs> ดิ้นจริงไหม <laughs> พลอยทำแล้วไม่ดิ้นนะ เขาไม่ดิ้น <laughs>